ช่วงอำเภอยิ้ม
ช่วงของอำเภอยิ้มวันนี้เป็นลำดับของอำเภอศรีนครครับสัมภาษณ์ท่านนายอำเภอนิพัฒน์เปรมพลนะฮะสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
ครับสวัสดีครับ
สัปดาห์นี้ประเด็นประชาสัมพันธ์พื้นที่อำเภอศรีนครครับเป็นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็จะมีอันแรกก็จะขอบคุณงานพระแม่ย่าก่อนนะที่ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเมื่อวานนี้นะ
ครับ
ก็ ทางอำเภอก็คือทุกภาคส่วนนะทั้ง ข้าราชการในอำเภอทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะก็ได้ มีส่วนร่วมในการ ไปร่วมงานพระแม่ย่าทั้งการ รำบวงสรวงของกลุ่มสตรีทั้ง การขับร้องเพลงท้องที่ท้องถิ่น การ ออก เข้าเวรร้านมัจฉากาชาดซึ่งปีนี้ก็ได้ ยอดเงิน เข้ากาชาดรายได้ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะ
ครับ
แล้วก็มีการเดินแบบระหว่าง ในวันที่ 28 ที่ผ่านมา ก็หลายๆกิจกรรมก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดีก็ต้องขอขอบคุณทาง ส่วนราชการกลุ่มสตรีกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน งานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดีแล้วก็ รายได้ที่ได้จากการ จัดเงินกาชาดก็จะนำมาช่วยเหลือให้กับ ประชาชนในพื้นที่ต่อไปครับผม
ครับผม ครับ
แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็จะเป็น วันที่ 13 ในทางมูลนิธิสายใจไทย โดยท่านกฤษดาบุญราชกรรมการมูลนิธิสายใจไทยก็จะมา ประชุมใน ที่ว่าการอำเภอศรีนคร ทาง มูลนิธิสายใจไทยนี่เขาก็จะมาทำโครงการ ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างในพื้นที่อำเภอศรีนคร ใน ซึ่งที่ที่จะทำการโครงการปลูกป่านี้ก็เป็นที่ของ นิคมสหกรณ์สวนคโลก
ครับ
จำนวนพื้นที่ประมาณ28ไร่ ก็ ป่าที่จะปลูกก็จะเป็น ป่าคลุมดิน ป่า ไม้ยืนต้นคือประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจไม้ผลแล้วก็พืชอะไรพืชใต้ดินอะไรพวกนี้ก็คือ
ครับ อืม ครับ
ก็ ประโยชน์ของเขาก็คือจะทำให้ ประการแรกก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าลดโลกร้อนลด ฝุ่นลด PM 2.5 และประการที่2ก็เป็นการ ลดรายจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ ประชาชนก็ในพื้นที่ก็สามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่านี้ได้ ก็ วันที่ 13 นี้ก็จะมาประชุมเสนอโครงการแล้วก็จะมีการไป ตรวจสอบพื้นที่แล้วก็ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการร่วมกันปลูกป่าซึ่งการปลูกป่าก็ คาดว่าน่าจะปลูกได้ในช่วงเดือน น่าจะเป็นเดือนพฤษภาช่วงหน้าฝน
อืมครับผม
ก็จะดำเนินการโครงการนี้อีกทีครับผมอันนี้ก็จะเป็น
ครับพื้นที่อำเภอศรีนครเองก็เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านสายใจไทยด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ครับหมู่ 10สายใจไทยแต่ว่าไอ้พื้นที่ที่ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนี้
อืม นะ จะไปตามที่
ปลูกที่หมู่8ครับหมู่ 8ครับ
อา
ก็อยู่แต่ว่าอยู่ในตำบลเดียวกันก็คือตำบลคลองมะพร้าวเหมือนกันครับผม
ครับผมครับผม
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ส่วนพื้นที่ที่หมู่10สายใจไทยก็เป็นน่าจะเป็น โครงการเฟส2ก็จะไปปลูกป่าทางนั้นอีกทีหนึ่งเพราะว่า
อืม
เดิม พื้นที่ตรงนี้เขาจะให้ทาง ประชาชนหมู่บ้านสายใจไทย ได้ใช้ประโยชน์ แต่ว่าเนื่องจากว่าในสภาพปัจจุบันเนี่ย <coughs> คนในหมู่บ้านสายใจไทยก็เริ่ม สูงอายุแล้วก็ อาจจะไม่มีศักยภาพในการใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะเปลี่ยนลักษณะการใช้ประโยชน์จากที่ ให้ทาง ชาวบ้านสายใจไทยดำเนินการก็จะเป็นโครงการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนี้แทนเนี่ยก็เป็นการ ให้มันสอดคล้องกับสภาพ ในปัจจุบันครับผม
ครับผมครับนะครับผม
ครับ ครับแล้วก็อันอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง อำเภอก็จะดำเนินการอนุมัติโครงการบูรณาการขับเคลื่อนนโยบายระดับอำเภอ ก็จะ ทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต กลุ่มเปราะบางกลุ่มด้อยโอกาส โดยการ ปรับปรุงบ้านพักอาศัยซ่อมแซมบ้านพักอาศัย แล้วก็หรือไม่ก็เป็นปรับปรุงห้องน้ำให้กับ ประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่อำเภอศรีนครก็จะมีอยู่จำนวน10รายครับผม
ครับ
ก็จะรายละหมื่นก็10รายก็100,000 บาทก็จะเริ่มดำเนินการให้ กับประชาชน ในเฟสนี้ก็จะเป็นทางตำบลน้ำขุนทั้ง10รายครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นการ อะไรเขาเรียกว่าการทำจปฐของทางพัฒนาชุมชนมันก็จะมีตัว
อ๋ออืม
เรื่อง ที่ไม่ผ่านด้านที่อยู่อาศัยที่อะไรพวกนี้
ครับ
ก็จะได้ช่วยทางพัฒนาชุมชนเรื่อง ทำให้ที่อยู่อาศัยมันมีมาตรฐานขึ้นมาแล้วก็เป็นการลดสมมติว่าอำเภอมี คนที่ไม่ผ่านที่อยู่อาศัยในจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้ก็จะมาช่วยลด จำนวนให้มันผ่านเกณฑ์ คุณภาพชีวิตด้านที่อยู่อาศัยขึ้นมาครับผม
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่ง
ครับ นะ
แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องยาเสพติดที่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามีแขกก็คือเนี่ยคือทาง
ครับผม
รองผู้กำกับ ปราบปรามของสภ.ศรีนครซึ่งท่านเพิ่งย้ายมาจากทุ่งเสลี่ยมได้มาพูดคุยมารายงานตัวแล้วก็
ครับผมครับ
พูดคุยเรื่องงานที่จะขับเคลื่อนในอำเภอศรีนครซึ่งท่านก็ อยากอยู่ฝ่ายปราบปรามก็มีหน้าที่ดูแล ในเรื่องยาเสพติดด้วยก็เลยมาคุยกันเรื่อง
อาครับผม
การที่จะขับ วิธีการขับเคลื่อนปัญหาการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอศรีนคร
อืม ครับผม
ก็จะคงจะ ดำเนินการเข้มข้นขึ้นก็คือจากเดิมที่ว่า มีถ้าเกิดว่ามีการสุ่มตรวจหรือการรีเอ็กซเรย์แล้วก็ปรากฏว่ามี พบผู้ที่เสพยา แล้วก็พอ เข้าศูนย์คัดกรองแล้วเนี่ยก็มันก็จะมีการแยกว่าเป็นสีอะไร สีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดงอะไรพวกนี้ แล้วก็ ถ้าเขาสมัครใจบำบัดเนี่ยก็เข้าสู่ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Matrix CPDX อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหากวันหนึ่ง เขาเรียกว่าผิดเงื่อนไขในการบำบัดเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องมีมาตรการที่ รุนแรงขึ้นก็คือดำเนินคดีนะ
อืม
ก็ ถ้าหากว่าส่งดำเนินคดีแล้วเนี่ยถ้ามันอาจจะเป็นครั้งแรกก็ศาลเขาอาจจะ ให้รอการลงโทษแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ ทางฝ่ายปกครองหรือตำรวจเนี่ยก็จะไม่ท้อก็ยังติดตามอยู่ถ้าเกิดว่าพอ ศาลเขารอลงอาญาก็ยังมีการผิดเงื่อนไขอยู่อีกเนี่ยอันนี้ก็จะมีการดำเนินคดีซ้ำแล้วก็ถ้าเกิดว่าการดำเนินคดีซ้ำในโอกาสที่ศาลเขาจะไม่
ครับ
โอกาสที่แล้วก็ทางตำรวจก็จะไปแถลงขอให้ศาลไม่ให้ประกันตัวนะมันก็มาตรการก็รุนแรงขึ้นแล้วก็
ครับ ครับอืม รุนแรงขึ้น
ถ้าเกิดว่าศาลเขาดูแล้วว่าเขาสืบเสาะคุม อะไรเรียกว่าสืบเสาะ การ ดำเนินการของผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยแล้วเห็นว่า ผิดเงื่อนไขที่ให้ไว้กับศาลจริงศาลก็จะไม่ให้ประกันตัวและโอกาสที่
ไม่ประกันตัวอืม
ว่าจะถูกเวลาศาลลงโทษก็อาจจะ ต้องจำจริงคือไม่ใช่ว่าจำไม่
ครับ
โทษจำแต่ให้เราลงอาญาก็อาจจะไม่ใช่แล้ว
ไม่ลงไม่รอแล้วอืม
ไม่รอแล้วก็จะจำจริงแล้วก็จะบวกโทษกับคดีเก่าที่รอให้มาเพิ่มกับคดีนี้อีกก็จะเป็นเคสตัวอย่างที่จะทำให้ว่าเอาจริงเอาจังแล้ว
อาอืม ครับ
ก็จะได้ ก็อาจจะมีผลในการลดการแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่หรือเปล่าก็ต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ว่า
ครับ
แนวทางก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็คือเข้มข้นขึ้น
ครับลักษณะก็คือ ทำความผิดซ้ำซากไม่หลาบจำได้โอกาสแล้วไม่สำนึกไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างนั้นนะครับ
ครับผม ใช่ครับก็ต้องมีมาตรการทางกฎหมายอย่างจริงจังเข้มข้นขึ้นครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นแนวทางที่คุยกันอยู่
ครับผม
ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ครับผมในช่วงของสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงในพื้นที่อำเภอศรีนครเองในช่วงที่ผ่านมามีสถานการณ์อะไรบ้างไหมครับ
ครับก็ได้มีประกาศของกรมอุตุเนาะที่ว่าตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์แล้วก็ประกาศว่าเป็น
ครับ
กรณีเข้าหน้าร้อนละก็ แล้วมันก็ ร้อนจริงๆก็ฝากเตือนประชาชนให้ดูแลรักษาสุขภาพถ้าเกิดว่า อากาศมันร้อนมากๆเนี่ยก็ให้หลีกเลี่ยงกิจกรรมทางกลางแจ้งเพราะว่า มันอาจจะทำให้เกิด heat stroke ได้มันก็เป็นอันตรายต่อ ถึงชีวิตได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่า heat stroke
อืม
แม้แต่ทางทหารที่เขาฝึกกันเนี่ยถ้าเกิดว่า สภาพอากาศมันร้อนเกินเนี่ยเขาก็จะ เขาจะชูธงแดงกันเลยนะ
ครับ
แล้วก็ให้เขาเข้าไปฝึกในที่ร่มอันนี้ก็ฝากเตือนประชาชนด้วยครับก็พยายามหลีกเลี่ยงอากาศที่ร้อนแล้วก็ให้รักษาสุขภาพด้วยแล้วมีอะไรก็ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่เป็นระยะระยะครับผม
ครับผม
ครับ
ท้ายนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับไม่มีเลยครับผม
ไม่มีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านนายอำเภอนิพัฒน์เปรมพลท่านนายอำเภอศรีนครนะครับสัปดาห์หน้ามาติดตามข่าวสารกันเพิ่มเติมครับ
ครับผม ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ